สวัสดีครับ ด้วยความอุตสาหะและความละเอียดรอบคอบในการทำงานของสมเด็จพระมหาธีราจารย์ จึงเป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จในการจัดสร้างองค์ Phrabuddhametta Pracha Thai ไตรโลกนาถคันธารราฐอนุสรณ์ในครั้งนี้ครับ
เมื่อท่านดำริที่จะสร้าง พระพุทธรูปองค์นี้ ท่าน ได้เชิญนักสถาปัตยกรรมแล้วก็ช่วยกันคิดตกแต่งแบบเป็นหลายครั้งหลายคราวทบทวนแล้วทบทวนอีกแม้ในขณะที่ท่านอาพาธถึงขนาดที่เรียกว่าหนักก็ยังได้ช่วยให้ช่างที่มาปั้นพระพุทธรูปองค์นี้ติตรงนั้นเสริมตรงนี้โดยใช้เสาอากาศทีวี เป็นตัวชี้ให้
จากเหตุการณ์ที่แสดงถึงความมุ่งมั่นและความตั้งใจจริงของเจ้าพระคุณสมเด็จ ทำให้เราในฐานะพุทธศาสนิกชนต้องร่วมมือร่วมใจให้การทำงานครั้งนี้สำเร็จลงได้ ซึ่งนั่นก็จะเป็นการสร้างความภาคภูมิใจให้กับเราทุกคนครับ ขอเชิญร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างพุทธสถานอันยิ่งใหญ่ของไทย Phrabuddhametta Pracha Thai ไตรโลกนาถคันธารราฐอนุสรณ์ในพระบรมราชินูปถัมภ์